เคยเจอปัญหาไหมครับ เวลาปั๊มน้ำทำงานทีนึงนะครับ magnetic ทำงานเนี่ยนะครับ เสียงดังตึ้งนะครับ มี magnetic นะครับสองแบบนะครับมาให้ได้ทำความรู้จักนะครับ magnetic ตัวนี้เป็น magnetic แบบเดิมที่มันทำงานแล้วมันมีเสียงดังที่เราสะดุ้งตื่นนั่นแหละนะครับ แต่นะครับมันมี magnetic อีกแบบหนึ่งที่มันทำงานแล้ว มันทำ เสียงเงียบลงนะครับ ไม่ให้เราสะดุ้งนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีเสียงอยู่แต่มันจะเสียงเบามากๆนะครับ มันจะเบากว่าตัวนี้อีกนะครับ สเปคใกล้เคียงกันเลยนะครับ สเปคเหมือนกัน การต่อใช้งานก็สามารถ ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเสียงมันจะดังแค่ไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็น magnetic นะครับ แต่ว่าเป็น magnetic ที่ค่อนข้างจะมีเสียงดังนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น magnetic ที่มีเสียงเบาลงนะครับ เบาหรือดังยังไงนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับว่า เอาตัวที่มีเสียงดังก่อนนะครับ ว่ามันดังแค่ไหนนะครับ ส่วนการใช้งาน magnetic นะครับ แบบนี้นะครับ จะต่อไฟเลี้ยงวงจรนะครับ ที่ขาสองข้างฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็น N ก็ได้เป็น L ก็ได้นะครับ ไม่มีขั้วกำหนดนะครับ ลองฟังดูนะครับ ว่าตัวไหนมันดังมันเงียบกว่ากันนะครับ เดี๋ยวทดลองต่อดูนะครับ เอาตัวแรกก่อนนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เสียงประมาณนี้นะครับ ลองลองฟังเสียงนะครับ เอาใหม่นะครับ หนึ่งสองนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ อ่า ดังประมาณนี้ อันนี้คือการทำงานของเขานะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์นะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็น magnetic เงียบนะครับ ตัวนี้นะครับจากวงจรนะครับ เขาจะต่อเข้าที่ ขาศูนย์กับขาหนึ่งนะครับ ขาศูนย์กับขาหนึ่ง ไฟอยู่ตรงนี้นะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับ ต่อไฟเข้าขาสองข้างนี้นะครับ อลองฟังเสียงดูนะครับ คู่นี้นะครับ ว่าระหว่างตัวนี้กับตัวนี้อันไหนมันจะเสียงดังกว่ากันนะครับ เปิดไฟแล้วนะครับ ได้ยินไหมครับ เปิดแล้วนะครับ อ่าสังเกตสังเกตดูตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่านะครับถ้า อุปกรณ์พวกนี้นะครับ มันเป็นของแอร์นะครับ หมายถึงว่าเป็นของเครื่องปรับอากาศนะครับ ถ้า กลางคืนนะครับ เรานอนอยู่นะครับ หรือว่า มันเงียบสงัดนะครับ แล้ว คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ดังตึ้งขึ้นมาทันทีนะครับ โอ้โห นั่นแหละนะครับ คือ เขาเลยออกแบบมาให้มัน มีนะครับ เสียง เบาลงนั่นเองนะครับ คือตัวนี้นะครับ เสียงมันจะเบากว่าตัวนี้ เป็นการเลือกนะครับ ในการแก้ปัญหาเสียงดังนะครับ ในขณะที่คอมเพรสเซอร์ทำงานครับ สังเกตดูนะครับ บ้านหลังไหนนะครับ ที่คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วมีเสียงดังนะครับ เอาตัวเนี้ยไปแก้ปัญหาได้นะครับ